มาแล้วมามาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่
มามา มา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 
มาเต็มมามาเต็ม
มามาเปิดแล้วแล้วมาครับผมวันนี้ครับก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อยู่กับของเพื่อน
แม่ผมเองครับผม
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มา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 
<chuckles>
โอ้โอ้โอ้
มานะครับวันนี้เป็น
มามา
มาที่หลังแรกกันนะครับผม
ไหนไหน
นี่คือบ้านของเพื่อนผมหนุ่มชื่อว่าเบสนะครับ
จึ๊บ
นี่นะครับผมห้องของเขาว้าว
นี่ ว้าวโอ้
Amazing มีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวไปกันต่อ
ซิ่ง โอเคไปต่อ ไปไปไป
ต่อไปเป็นบ้านของผมเองนะครับทาดาว้าว
อันนี้บ้านคุณคอนเซปต์เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
เอิ่มธรรมชาติร่มเย็นเป็นสุขครับตามคุณแดน
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย
ได้ปะวะ
มาไปตัดต่อไง
<laughs> มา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 
นี่ครับมีระเบียงด้วยนะครับครับ
ที่ที่เดิมไป
ไปบ้าน
คุณ
เพื่อนโตนะครับ
คุณโตใช่ไหมครับอ่า
อ่า นี่ครับผมว้าวไม่มีอะไรเลย
นี่ ทำไมมันดู ทำไมมันดูโล่งจังครับ
อืมอันนี้ยังไม่เสร็จครับ
<laughs> อ๋อ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มี อี พี ถัดไปใช่ไหมครับ
ใช่ผมรอดู อี พี ถัดไป
มาครับลุยกันต่อครับ
แล้วเราจะไปตรงไปกันต่อที่บ้านบ้านไม้ติดเกาะนี้ครับ
บ้านอันอันนี้บ้านใครครับ ชื่อคุณอะไรครับ
บ้านคุณคุณเบสครับบ้านของคุณเบส
อ๋อคุณเบสบ้านหลังที่สองของเขาใช่ไหมครับ
ใช่เรามาดูข้างล่างกัน
อ๋อไหนไหนดูข้างล่างหน่อยโอ
โอ้โล่ง้โจ้งมากเลยครับผมว้า
ย ไม่มีอะไรเลยโอ้โห
ว
ไปไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้เรือยอชต์ใครเหรอครับ
ไปนี่ไปไปใช่ครับผมต้องว่ายน้ำไปครับ
โอเคครับโอ้ไปไปครับ
นะครับนะครับขอเวลาสักครู่ครับ
<laughs>
ใกล้ถึงแล้วครับแป๊บเดียวครับสักครู่ครับ
ไปครับ
มาครับผมถึงแล้วครับ
โอเคไปปึ๊บ
นี่แล้วผมเรือยอชต์พวกเรานะครับโซนคนขับนะครับผมนั่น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 บึ้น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 ว้าว
เลย ครับครับไปครับ นะโอ้ ว้าวซิ่งมากเลยครับ ไปกันต่อครับ
ใช่ครับผม
ส่วนของชั้นล่างเป็นไงบ้างครับ
มีชั้น เป็นห้องนอนครับนี่ติดทะเลด้วยครับผม
อ๋อ อุ้ยค่อนข้างที่จะหรู โอ้มีหีบด้วย ค่อนข้างที่จะหรูทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้
มีห้องข้างในอีกครับผม
นะครับ
นี
โอ่
ว้าวแล้วก็เก็บของทั่วไปนะครับ
ไหนไหนไหนอ๋อโอ
ว้าว
้ ว้าว น่าที่จะสวยมากเลยนะครับ ไปต่อครับ
ไปกันต่อ
อันนี้ไปบ้านหลังไหนต่อครับ
ตอนนี้เราจะพาไปโซนที่มีแต่สิ่งก่อสร้างนะครับผม
ไปครับ
นี่เลย
ไหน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  อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันโอ้
นี่ผมเรามีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับผม
ว้าว
ของเอ่ออันนี้ปั๊มน้ำมันปยอครับอ่า เออมาโซนนี้ครับ
อืม โอ้
ปึ๊บ
มีชั้นล่างด้วย
โอ้
โอ
อืม้
โอ
อุ้ย้ อุ้ย
ค่อนข้าง Amazing มากเลยนะครับ
หรูมาก
หรูหราหมาเห่าทีเดียวนะครับไปกันต่อครับบ้านหลังไหนต่อครับ
ก็ หลังซ้ายแล้วกันครับ
ไปครับ โหบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับ
นี่ มีแต่บ้านนะครับผม
โอ้
โอ้โห เราเราเราลองเราไปที่ที่ที่เด็ดที่สุดเลยไหมครับ
ไปไหนครับ ไปครับไปครับ
อ่าผมพาไปนะครับ
โอ้โหปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ที่ที่เด็ดที่สุดนะผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ไหนครับ
นี่ นี่ครับ
โอ
ดูค้รับ
สนามแบดใช่ไหมครับ
โอ้โห โคตรจะใหญ่
โอ้อันนี้ใช้เวลาทำกี่วันครับเนี่ยกี่เดือนครับเนี่ย
อืม ตรงนี้ต้องถามคุณเบสครับคุณเบสใช้เวลากี่วันครับ
คุณคุณ กี่วันครับ อะอะอะ
สองสองวันครับ
สสองวันโอเคครับสองวัน
นะครับสองวัน
สองวัน ไปกันต่อครับอันนี้มีอะไรนำเสนออีกไหมครับ
นำเสนออีกเหรอครับเออ
อุ้ยพุ่งไปนู่นเลย
<laughs> มาทันไหมครับ
ไม่ทันครับ <laughs> มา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 แล้ว
มาดูมุมสูงก็ได้นะนี่นะครับ
อืม อันนี้ผมเห็นมีรางมีรางน้ำด้วยนะครับผมอันนี้คืออะไร
บ้าน อ๋อใช่ เอ่อรางน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ค่อยครับผมเดี๋ยวเรามาดูบ้านคิตตี้กันดีกว่าครับ
ไว้ค่อย ไหนครับไหนครับ
นี่ครับข้างล่างนี้เลย
ปึ๊บลงมาแล้ว
โอ้
โอ
ร่ม้เย็นเป็นสุขอ่ะแถวเนี้ย
โอ้
ว้าว
ว้าวบ้านคิตตี้
นี่ครับ บ้านคิตตี้ครับผม
ครับอันนี้บ้านของใครเหรอครับ
เอ่อคุณการ์ตูนครับ
การ์ตูนครับ <laughs> โอ้มี
การ์ตูน
มีม่านด้วยครับอันนี้เอาไว้อาบน้ำใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับเอาไว้ลอยลอยลอยเลี้ยงปลาครับ
อ๋อคุณมาอาบน้ำกับผมไหมครับ
โอ้ย ไม่เป็นไร นี่แหละครับ
<laughs> มีชั้น อันนี้มีชั้น
โอ้ย
<laughs> มีชั้นอื่นไหมครับ <laughs>
เนี่ยชั้นสองไม่มีครับยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จโอเคครับอันนี้ไปไหนต่อครับ
ใช่ ผมไปเรื่อยครับผมคิดไม่ออกครับ
อ่าครับ <laughs>
เราเราพาพาไปเอ่อ มาเล่นน้ำกันดีกว่าครับมา
มา
เรามาเล่นรางน้ำกันดีกว่าครับทีเด็ดของเรามันอยู่ตรงนี้นี่หว่า
มามาครับมาครับมา มาครับคุณเสกเรือให้ผมได้ไหม
นะครับ จัดไปครับ
โอ้
ขึ้นเลยครับผมขึ้นเลยครับซ้อนกันได้ครับผมซ้อนกันได้
ไปเลยวะแข่งแข่งเรือกันไหมครับ
มา ไปแล้วสามสองหนึ่งไปเลยครับผมช็อตนี้ว้า
ไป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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติดอูน
ไปแล้ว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  วุน
อูน
วุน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 เอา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 อุ้ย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 
อูน
<chuckles> ไปไปครับไปครับ
อุ้ยคุณแรงมากเลยครับ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์เหรอครับ
นี่เป็นปะการังที่ไม่มีปลาครับผม
โอ้เป็นไฟสีเขียวด้วยทำได้ไงเนี่ย
ใช่ครับ ลงไปครับลงไป
โอ้ โหอันนี้อันปิ้งปิ้ง
ตรงนี้เป็นเอ่ออุ้ยเอ้ยติดเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้
ปิ้งสดเหรอ
เอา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 
ยเอ้ย
เอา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 
เรือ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 
คุณโอมครับคุณโอมครับ
เรือเรือผมจมมาเรือผมจมมาเรือผมจม
อุ้ยอุ้ยซิ่งมากซิ่งมาก
ครับ สักครู่ครับนี่ครับ
<chuckles> โอเคครับ
คุณโอมคุณโอมครับรอผมด้วย
ครับ
พังพัง
<chuckles>
โอเคครับโอเคครับ
คุณโอมคุณโอมครับคุณโอม
อ๋ออันนี้เป็นเบรก
ดูดูขวาครับดูด้านขวาครับ
ไหนไหนครับ
โอ้ ว้าว
อ่ะอ่ะ
นี่เป็นเมืองลับแลนะครับผม
อันนี้เป็นของเชื่อมจากที่ไหนครับ
เชื่อมจากใต้บ้านเบสครับผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
คุณจะต้องอึ้งแน่
ไหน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 
นี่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 ไม้มีตรงนี้ด้วยนะ
ๆครับทางขึ้น
ไหนไหนไหน
ครับ โอ้มีทางพิเศษด้วยครับ
อุ้ย ว้าวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยห้องเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตายบีบตาย
เฮ้ย เฮ้ย go go
เฮ้ย
go
โอ้ อะไรเนี่ย
Oh my คุณทำได้ไงเนี่ยคุณเบส
อุ้ยชุดเพชร
เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์ครับ
อ๋อ้
โอ เวลาเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับผม
ก็บุกเข้ามากินมาม่าในห้องนี้ได้
สามารถมาหลบที่นี่ได้ ใช่ชิลเลยครับ เราขึ้นไปกัน จึ๊บ ครับ
ครับ
ก็ นี่นะครับผมเป็นบ้านของพวกเรานะครับ
ครับแล้วบ้านหลังใหญ่หลังเนี้ยครับ ที่ที่เป็นไอ้เนี่ยครับ
หลังนี้ครับ อ๋อลองลองเข้าไปดูไหมล่ะครับ
ได้ครับได้ครับใช้เวลานานไหมครับ <chuckles> ไปครับพาไปรีวิวหน่อยครับ
นะครับตามผมมาเลย หลังนี้ หลังนี้คุณเบสครับใช้เวลากี่วันครับผม
เอ่อจำไม่ได้อะ
จำไม่ได้นะครับ
<chuckles>
ผมขึ้นไม่เป็นครับคุณโอม
เอ้า ทางนู้น
รอแป๊บนึงครับ
ทางนู้นนี่
ทางนี้ทางนี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้
สูงมากสูงมากครับ
หีบ หีบเต็มเลยไม่มีอะไรเลยครับ
น้องน้องๆคนไหนกลัวความสูงก็ปิดตาดูนะครับผมอันตรายนะครับระวัง
<chuckles>
ดูดู
อันนี้ไปทางไหนต่อครับ
โอ้ไปไงต่อเนี่ยคุณเบส
นี่ครับลงมาชั้นล่างสุดเลย
อ่ะลงไปใหม่ครับ อ๋อ ที่นี่มีระบบลิฟต์ครับผม
อ๋อ
มีมีคนขึ้นไปอยู่รอแป๊บนึงครับ
เฮ้ยใครแย่งซีนอ่ะ
เอ้าอ๋อเป็นลิฟต์
นี่นี่นี่ดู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 ระบบดูระบบดู
โอ้ โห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 
ป๊าด
ป้าดป้าเนี่ย
โอ้ย
ผมขอลองขึ้นหน่อยครับ อุ้ย
ได้เลยครับลองเลย
อ้าว อ้าวทำไมเป็นเงี้ย อ๋อ
คุณคุณคุณเบสครับ อันนี้ปกติไหม
เป็นยังไงก็ปกติ
อ๋อผมต้องกินตรงนี้
คุณโอมลองเข้าไปแล้วกดดูครับ
กดกดเออ
เฮ้ย
ว้าวหุยหุย
โอมครับคุณโอมคุณโอมคุณโอมไปไหนอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย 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 Minecraft มีงี้ด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปด้วยครับไปด้วย
อ๋ออันนี้ใครครับเนี่ย
คุณโอม โอมรอผมแป๊บนึงเฮ้ยผมมาละมาครับ
<laughs>
<laughs>
ทางลัด
เดี๋ยวนี้มีบ้านอะไรบ้างเนี่ย
โอ้
โอ้ยห้องโอ้ยอย่าอย่าเข้าห้องนี้ครับห้องเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
โห เออ ทำทำทำไมครับทำไมครับ
ห้องไม่เสร็จห้องไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จนะครับดู
ห้องนี้ก็ไม่เสร็จ
เลยแหละ
เฮ้ยห้องนี้ก็ไม่เสร็จ
<laughs>
มามาต่อที่ชั้นบนดีกว่าครับ
อ่ะห้องนี้ครับโอ้ไม่มีห้องเสร็จเลย
นี่ครับนี่ครับ
โอ้มีห่อมี
คิดถึง
มีเสียงห่อห่อเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ครับอันนี้เป็น คนในบ้านเราเอง
ห่อ
อู้คุณโอนครับผมลืมลืมพาไปดูช็อตเด็ด
ครับ ไหนนะครับ ไหนไหนไหนครับ
บ้านไม้
ไหน
ช็อตเด็ด
อันนี้บ้านใครเหรอครับ
บ้านของคุณเบสอีกแล้วครับผม
<laughs> คนนี้เขาขยันดูหน้าดูเลยครับ
บ้านของคุณเบสอีกแล้ว ใช่ครับ
ขยันเน้นสร้างครับไม่เน้น
เน้นสร้าง
โอ้ว้าวดูห้องนอนสิครับ
ว้าว ว้าว
โอ้ปาปิยองกุ๊กกุ๊กอะครับผมตรงนี้
โอ้
โอ้ยคุณโอมครับจังหวะนี้ต้องจัดกันหน่อยแล้ว
Amazing <laughs>
ครับเราไปข้างบนต่อ
ไม่ดีครับ สิบแปดบวกครับอย่างเงี้ย
ข้างบนเป็นร้านอาหารครับผม
นะครับ
นี่มาตรงนี้ก่อนเลย
ชื่อชื่อร้านอะไรเหรอครับร้านอาหาร
อ๋อ
ร้านร้านร้านเอิ่มร้านร้านเอิ่ม
ร้านร้านอะไรครับ
ร้านเอิ่มครับร้านเอิ่มร้านเอิ่มครับ
ร้านร้านออมคาเฟ่ครับออมคาเฟ่
อ๋อใช่
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อคาเฟ่ครับ
อ่านี่ก็ที่นั่งนะครับ
เอโอเอ็มคาเฟ่ครับโอ้โหมิชลิน
ว้าว
มิชลินกี่กี่ star ครับเนี่ย
อันนี้มิชลินไพลอตสปอร์ตครับ
โอ้
<laughs>
<laughs> ดีครับอ่ะ
มิชลิน ไปไหนต่อครับ
อืมเหมือนจะหมดแล้วนะครับผม
อ่า ไหนผม
เรามาเรามาทัวร์ข้างในบ้านของคุณเบสไหมครับ
ผมขอผมขอดูบ้านหลังนี้หน่อยครับที่สวยๆเนี่ย นี่ ที่ สระว่ายน้ำใหญ่ๆเนี่ยครับ
อ๋อได้ได้ได้ผมมาเลยมาเลยครับ
พา มาหน่อยครับ <laughs> คุณพานำหน่อยครับ
โอ้โหคุณคุณคุณดูข้างบนดิเขาประท้วงอะไรกันอ่ะ
ไหน
นะครับ
<laughs> ดูดิ
โอ้โห
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณโอมครับ ข่าวด่วนข่าวด่วนครับข่าวด่วนโอ้โหมีคนบุกบ้าน
โอ้โห
ตายหามันไปปั๊มกันตอนไหนเนี่ย เกิดเป็นพ่อแม่พันลูกเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ผมว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของพวกเขาไปกันนะครับผมตอนนี้เขาน่าจะเถียงกันอยู่ว่าแบบฮ่อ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 เขาน่าจะเถียงกันอย่างนี้อยู่นะครับ
ครับไปกันต่อครับ
บ้านนี่ใหญ่มากเลยนะครับ
ผมว่าเขาน่าจะแย่งเตียงกันนะครับ เขาน่าจะใช้เตียงไม่พอ
เออว่ะน่าจะใช่ครับ
โหคุณคุณน่าจะแบ่งเขาแบ่งห้องอะไรแบบนี้ให้เขานะครับ
อืม ใช่ใช่ครับโอ้ลืมคิดไปเฮ้ยเขาเขามาตีเทนนิสกันด้วยครับ
ไหนนะครับ โอ้มันแย่งเตียงกันแล้ว
เฮ้ย มันตีเทนนิสกันด้วยเป็นด้วยเหรอวะ
<laughs> โห ไหนไหนไหน
ดูสิครับเนี่ยเขาเขาเล่นกันอยู่เนี่ยโอ้โหลีลามันมากผมจังหวะนี้ตีโต้ไปแล้วผมโต้ไปแล้วโต้ไปแล้วโต้ไปแล้ว
<laughs> เอ้า ออกไปแล้ว เอ้า นี่อันนี้ยืนทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
ชมนี่ครับ
<laughs> ชมชมดูเทนนิส
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โห แมป
เดือดมากเลยที
ผม
แมปนี้
ผมจะหนึ่งหนึ่งกับมันนะ
ไหนไหนไหนมา
อึ๊บเสิร์ฟไปแล้ว
อุ้ย
เสิร์ฟอีก ตีโต้ไป
อุ้ย
ตีไปอีก
อุ้ย
ตีไปอีก ตีไปอีก
อุ้ย
ตีไปอีก
อุ้ย
ตีไปอีก
โอ้โห
โอ้โห แม่งไม่ไหวครับผมนะครับ
โห
ผมจะพามันไปเล่นกันนะ
ได้ครับคุณ <laughs>
มึงขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาดิ เอ้ย เอ้ย
ไม่ไม่น่าได้
อึ๊บได้ได้ได้ มานี่มาเอา
เอาไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ว่ะ
อันนี้มีเพียงเท่านี้เหรอหรือยังไงครับ
ใช่ครับผม
พามาปิดคลิปนะครับตรงไหนดีครับ
เอิ่มปิดคลิปใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
เอาเป็น
โอ้ เมืองค่อนข้างที่จะสวยมากเลยครับ
เป็น ใช่ครับ
โอ้มีพูด้วย รางน้ำเหรอครับ
ใช่ใช่ รางน้ำจะมีพลุด้วยนะฮะ
นี่ครับ
แล้วมาปิดคลิปกันบนเรือยอชต์เดี๋ยว
ไหนไหนไหน
นะครับ
<laughs> ว้าวมันผม ไหนไหน
ตอนนี้ครับสำหรับเมืองนี่นี่ครับข้างในครับคุณโอม
ไหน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 อยู่อ๋อ
คุณโอมครับข้างในครับ
อยู่ด้านนอก ปั๊บ
นี่ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับ
<laughs>
บ้านก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เดี๋ยวรอ อี พีถัดไปใช่ไหมครับ
ครับน้องๆหนูๆใช่ครับ
ครับ
สำหรับน้องๆหนูๆที่ต้องการแบบนี้ไปดาวน์โหลดเล่นกับเพื่อนๆนะผมก็สามารถโอน True Money ของเบอร์ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ช่องทางข้างล่างนะครับผม
คอมเมนต์ มา <laughs> เบอร์อะไร <laughs>
เดี๋ยวเบอร์ wallet จะใส่ไว้ที่ข้างล่างนะครับเพียง
ประมาณเท่า
ยี่สิบบาทเท่านั้นครับผม
อ๋อ ราคาถูกเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ด True Money นะผมจะเป็นห้าสิบเท่านั้นนะครับ
<laughs> ได้ครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็ และ